ขั้นตอนการเตรียมเส้นใยจากฟางข้าวและใบข้าวโพด 1. เตรียมฟางข้าวและใบข้าวโพดตามจำนวนที่ต้องการ โดยตัดเป็นท่อสั้นความยาว 3 เซนติเมตร นำส่วนที่ตัดไปชั่งปริมาณอย่างละ 300 กรัม แล้วนำไปแช่น้ำเป็นเวลา 2 ชั่วโมง เพื่อให้ฟางข้าวและใบข้าวโพดอ่อนตัวลงค่ะ ฟางข้าวที่แช่แล้วมาต้มกับสารโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยใช้อัตราส่วนใบพืช 300 กรัม ต่อน้ำ 2,000 มิลลิลิตร รอจนเดือดแล้วใส่สารโซเดียมไฮดรอกไซด์ 5 กรัม ลงในบีกเกอร์ฟางข้าว ตั้งไฟต้ม 30 นาที คนเป็นระยะระยะเพื่อให้เส้นใยฟางข้าวละลายจนเหลือแต่เนื้อเยื่อ นำกะละมังใส่น้ำเปล่า และเทเส้นใยลงในกะละมังที่มีน้ำและล้างด้วยน้ำประมาณ 5 น้ำจนหายลื่น แล้วเทเส้นใยลงในผ้าขาวบาง บีบน้ำออกให้หมาด แค่นี้ก็จะได้เส้นใยสำหรับทำกระถางชีวภาพแล้วค่ะ เส้นใยไปปั่นกับน้ำโดยใช้อัตราส่วนเส้นใย 300 กรัม ต่อน้ำ 500 มิลลิลิตร ตั้งเวลาปั่น 30 วินาที เป็นจำนวน 5 ครั้ง จนเส้นใยละเอียด เทน้ำทิ้งเพื่อเอาเส้นใยที่ละเอียดค่ะ